เอาล่ะวิชาตบจะตบอันไหนก่อนคะ
เราจะเริ่มจากหน้าก่อน
หน้าก่อน
นะคะ
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างที่ดูเนี่ยนะคะในตาเขาจะตก
ฮะ
เออ
นะคะมีเนื้อตรงในตาเนี่ยมากนะคะ
ค่ะ
ฮะฮะ
เราจะต้อง
ตบแล้วมันจะขึ้นไปเลยเหรอ
ทำให้มันขึ้นมาเพื่อให้เปิด
อืม
บริเวณในตาเขานี้ด้วยนะคะ
ฮะฮะ
เช็คโหงวเฮ้งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือคือจะต้องเป็นโงเ่เฮงด้วยนะคะส่วนสำหรับไหล่เขาเนี่ยเส้นมันจะยึดนะคะสรีระเนี่ยมันก็จะไม่ดี
อ๋อเหรอ
อ่า
ไหล่มันจะงุ้มนิดหน่อยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่สง่างาม
อ่าเราจะพยายามยืดไหล่แล้วก็ให้ไหล่เขา
ค่ะ
อ๋อให้มัน
ผายขึ้น
ตกผายไหล่เพิง
นะคะ
อ่างั้น
เอาเลย
นะคะ
ลองเลยไหมคะ
เริ่มเลยไหมฮะ
อ่าโอเค
มีเพลงหน่อยแล้ว
เนี่ย อ่า อ่าเต้นไปด้วยอะไรเต้นไปด้วยเราตบด้วย
วิแดงเลยอ่ะ
เสียงจริงเลยนะ โอ้ยโอ้ยยกนะ
ยกไหมฮะ
ยกนะ
สองข้างนะคะ
เออ
อืม
อุ้ย
โอ้ย
ออกเข้ากับจังหวะเพลงด้วยไง
ถ้าเปิดแรปนะตายนะเนี่ย
โห
เอาปัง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 เลยนะ
เฮ้ยไหวเว้ยมันทนว่ะมันอยากสวย
โอ้ย
เอออันนี้มันมันดูมีมีมี
มี definition
เชฟ
shape ขึ้น
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะมันมี shape ขึ้นอ่ะเธอ
เออ มีขอบ
มีขอบนะ
เออว่า
ก็จะเห็นว่าคิ้ว
ดูดูยกสูงขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่า
ขึ้นมานะคะช่วงตาก็จะเปิดขึ้น
ใช่แต่ว่าที่ชัดเนี่ยมาเห็นตรงเนี้ยชัดมากคือจอลายเนี่ยเห็นชัด
นะคะ นะคะอ่านี่กลัวเขาจะเจ็บที่จริงมันยังต้องไอ้ตรงเนี้ยมันยังต้องเก็บได้อีกนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอ เอาเลยฮะโอ้ยอยากดูดีอ่ะโอ้ยที่ยอมทำเพราะอะไรรู้ป่ะ
เอาเลยฮะ เออนางอยากสวยสิ
ไม่ใช่คุณนายเทพบอกว่าถ้าสมมติทำทีอย่างเงี้ยห้าหมื่นนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเปิดตบหน้านี่คือสามหมื่น
อ๋อเหรอ
นะคะแต่ถ้าเปิดไหล่เนี่ยห้าหมื่น
รวมหมด อ๋อ
นะคะทีนี้ต่อไปเนี่ย
ไม่ต้องแล้วนะ
จะตบ